สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกันวันอาทิตย์นะคะ เดินมาหน้าบ้านนะคะ น้องๆ ก็ตามมาด้วยเนาะ <laughs> วันนี้เราจะอีหยังดี อันนี้ตะไคร้ที่เราปลูกคลุมหญ้านะคะ เพราะหญ้าขึ้นเยอะนะคะ หน้าบ้านเฮาเนาะ กำลังงามเนาะค่ะ กำลังงาม อีกฝั่งของหน้าบ้านเฮา ปลูกฟักทองกับบักเขือไว้แล้วค่ะ กับตะไคร้เนาะ วันนี้เรากะว่าจะมาถอนหญ้าอันที่ขึ้นนี่เนาะค่ะเนาะ ออกเนาะค่ะ นี่ก็เป็นหญ้านะคะ หญ้าทั้งหมดเนาะ นี่เนาะ อันนั้นฟักทองเฮาเด้อค่ะ นี่เนาะ เฮาสิเอาปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะ อันนี้เป็นมันนะคะ มันพร้าวเด้อค่ะ เพิ่นว่าเนาะ นี่นะคะ นี่หญ้านะคะ รกเนาะ อันนั้นฮั้วแดนกันกับเพิ่น อันนั้นบ้านเพิ่นนะคะ นี่มันอยู่ใต้ฮ่มไผ่เด้อค่ะ ที่ของเฮานี่เนาะ ตรงนี้ออกจากร่มมาแล้วนะคะ กะว่าสิเอาบักกอมาปลูกอีกใหม่อยู่เนาะ ตรงนี้เนาะ แต่เราก็เอาเมล็ดฟักทองเนาะค่ะ มาปลูกแล้วเนาะ คอยดูว่างานเฮาสิเป็นชิ้นเป็นอันบ่ค่ะมื้อนี้เนาะ สำหรับวันหยุดวันที่ 2 นะคะ เมื่อวานฝนก็ตกตลอดเช้าเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ นี่นะคะ เรามาพามาชมพืชสวนทางด้านการเกษตรของ เอ้า แมวก็ได้ จักเป็นหยัง อันนี้เก็บไปแล้วมื้อใดหื้อค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ เก็บไปแล้วเนาะ รอให้ชุดนี้ใหญ่ขึ้นก่อนนะคะ ค่อยเก็บอีกเนาะ พืชเศรษฐกิจสำหรับ ฝนก็ตกมาอีกละ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด หน้าจอโทรศัพท์สิบ่แห้ง <laughs> งามนะคะ ปลูกสลับสับเปลี่ยนกันเนาะค่ะ ระหว่างมะเขือนะคะ กับผักกะหล่ำนะคะ กับถั่วนะคะ ว่ารักดีกินถั่วนะคะ กำลังงาม กำลังงามเลยค่ะ เก็บไปสองชุดสองครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่ากันไปตามกาลเวลานะคะ ฤดูใดปลูกถั่วฝักยาว ฤดูใดปลูกบักเขือเนาะค่ะ ฤดูใดปลูกผักนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ตอนนี้ก็ทรงเป็นราคาแน่อยู่เนาะค่ะ บักเขือกะถุงละ 150 อยู่เนาะค่ะ เปียงเบิ่งบักถั่วแล้วคือเว้าเรื่องบักเขือเนาะ <laughs> เว้าล่ำไปทั่วทีปเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศฟ้ามืดนะคะ แล้วก็มีฝนหย่อยๆ เด้อค่ะ มื้อแลงอยากมาไลฟ์สดแถวๆ นี้อยู่เนาะค่ะ ป่าถั่วอยู่เนาะ อันนี้คือกิ่งที่เก็บไปแล้วนะคะเนาะ อันเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด อยู่ช่วงล่างของเขานะเก็บแล้วนะคะ ยังแต่ส่วนกลางกับส่วนบนนะคะ นี่เนาะ ที่กำลังออกลูกเนาะค่ะ หน้าจอเฮาก็มืดเป็นบางช่วงเนาะ เสียงเพลงเข้าบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มีคนอารมณ์ดีเพิ่นฟังเพลงเนาะ สำหรับวันหยุดเนาะค่ะ โอ้ย ถ่ายครบบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดเพลง ติดลูกเยอะอยู่นะคะ ส่วนกลางถึงส่วนบนเนาะค่ะ ส่วนข้างล่างหั้นเก็บมาแล้วเด้อค่ะ นี่ส่วนข้างล่างเก็บมาแล้วนะคะ แสดงให้เห็น นี่เนาะค่ะ อันอยู่ข้างล่างนี่เก็บแล้วเนาะค่ะ นี่เนาะ ยังแต่ส่วนกลางนะคะ กับส่วนบนเนาะ ส่วนกลางกับส่วนบนเนาะค่ะ ย้อนแสงเลยค่ะ <laughs> ขึ้นด้านบนเนี่ยก็มืดเนาะ โดนฝนด้วยนะคะ ฝนตกรินปล่อยๆ เด้อค่ะ มื้อนี้เนาะ บรรยากาศดีเนาะค่ะ ได้ยินเสียงเพลงชัดเจนเลยเนาะค่ะ อันนี้คือผักผงชูรสนะคะ อันนี้พืชเศรษฐกิจเหมือนกันนะคะ บะเขือนะคะ โดนฝนหน่อยก็ออกเหลืองๆ นะคะ ฟ้ามืดเลยค่ะ เหมือนฝนสิตกรินนะเนาะค่ะเนาะ แต่ก็รินปล่อยๆ มาแล้วเนาะค่ะ ป่าบักเขือนี่เฮาบ่เข้าไปดีกว่าเนาะค่ะ เพราะว่าเขาจะคันคายนั่นเองนะคะ ถ่ายเห็นวิวงามๆ ก็พอแล้วเนาะค่ะ <laughs> ถ่ายเห็นวิวสวยๆ งามๆ ก็พอแล้วนะคะ เสียงนกพร้อมนะคะ เสียงนกร้องนะคะ ภูเขามันสิคนละสีกันกับหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งจะขาวไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีควันไฟพร้อมเนาะ ลำไยทุกต้นติดลูกดีหมดนะคะเนาะ ต้นเล็กๆ น้อยๆ ก็ติดลูกดีนะคะ ปีนี้เนาะค่ะ ลำไยบ่อึดกินแท้นะคะ ได้ยินเสียงเพลงอ่อมๆ อยู่เด้อค่ะ เฮายังบ่หม่อมป่าบักถั่วอยู่เนาะ อันนี้ข้าวโพดนะคะ เราไม่อยากเข้าไปใกล้เนาะค่ะ คันคายเนาะ ผลไม้ข้างบ้านนะคะ ผลไม้นะคะ หมากกาแฟ หมากกาแฟเนาะค่ะ อันเฮาบ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยังเนาะค่ะ เฮาบ่รู้ว่าพันธุ์อีหยัง เพราะว่าเป็นญาติผู้ใหญ่เอามาฝากเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่กล้าถามเพิ่นว่าชื่อพันธุ์อะไรเนาะค่ะเนาะ คือเป็นมืดๆ แท้หน้าจอเฮานี่ ติดลูกเยอะอยู่นะคะเนาะ คือบ่เห็นดีเนาะ ติดลูกเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวพอให้เขาสุกก่อนนะคะ เฮาสิพาจิบหมากกาแฟเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นถั่วแปบนะคะ ที่เฮามาปลูก ปลูกก่อนช่วงเวลาเขาเนาะค่ะ อีกจักหน่อยพอเขาออกยอดออกใบเยอะๆ แล้วนะคะ เราก็ถึงฤดูหมด ช่วงหมดหน้าฝนนะคะ เขาก็สิออกดอกออกหน่วยเนาะค่ะเนาะ ถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบเกษตรนะคะ ที่หน่วยใหญ่ๆ นั่นเนาะ อันนี้เนาะ บ่แม่นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เพิ่นเอิ้นพันธุ์เกษตรเนาะค่ะ จักบ่ฮู้ว่าชื่อพันธุ์หยังเนาะ เสียงไก่ <laughs> เฮาได้หัวอาหารมาให้น้องเขาแล้วเด้อค่ะ เห็นบ่คะ หน้าฝนมาพื้นมันสิเปียกเนาะค่ะ เฮาบ่อยากถ่ายให้เห็นมุมกว้างนะคะ อันนั้นหำเด้อค่ะ ไก่เพิ่นก็มาขวดทิ้งเด้อค่ะ เห็นเฮามาเพิ่นย้าน เพิ่นเลยกระตากกระตากอยู่นั่นเนาะ ถ่ายให้เบิ่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วก็มาเบิ่งเป็ดเนาะค่ะ <laughs> นะคะ อย่าซีเรียสนะคะ ไทบ้านเลี้ยงเป็ดบ่มีคลิปยาวเนาะค่ะ ซอยกันเบิ่งเบิ่งไป <laughs> ช่วยกันนะคะ ดูดูไปเนาะค่ะเนาะ เขาอิ่มแล้วเนาะค่ะ เขาบ่ค่อยอยากมาวุ่นวายกับเฮาเนาะค่ะ ถ้ายังบ่อิ่มนี่เป็นเรื่องแน่เด้อค่ะ อันนั้นกลายพันธุ์เด้อค่ะ บ่แม่นทั้งเป็ดเทพ บ่แม่นทั้งเป็ดกาบเด้อค่ะ กลายพันธุ์ <laughs> กลายพันธุ์นะคะ บ่รู้ว่าออกมาเป็นแบบนี้ได้จั่งใดเนาะ เป็ดกาบก็บ่แม่นเด้อค่ะ เป็ดเทพก็บ่แม่นเด้อ เป็นลูกของคนข้างบ้าน <laughs> เป็ดกาบอันพันธุ์ดั้งเดิมเพิ่นยังบ่ขึ้นมาเด้อค่ะ เพิ่นมักไปกินแหนแดงอยู่ในน้ำเนาะค่ะ แต่อันนี้จะแหวกแนวนะคะ รูปทรงคือเป็ดกาบนะคะ แต่โตกว่าเป็ดกาบเป็น 3-4 โลเลยนะคะ เป็ดกาบตัวละ 1 กิโลเนาะค่ะเนาะ 1 โลกว่านี่เนาะ อันนี้กลายพันธุ์เนาะค่ะ ตัวโตเหมือนเป็ดปักกิ่งเลยนะคะ ปักกิ่งจะสีขาวนะคะ เพิ่นเกิดจากแม่เป็ดเทพ เห็นไหมคะ กับแม่เป็ดเทพนั่นตัวเท่ากันเลยเนาะค่ะนี่เนาะ <laughs> แต่โครงสร้างนี่เป็นโครงสร้างใหญ่นะคะ แต่ลักษณะคือเป็ดกาบเนาะค่ะ เป็ดกาบเป็ดไข่นั่นเอง เป็ดไร่ทุ่งนั่นเองนะคะ นี่เป็ดเทพนะคะ บาบารี่กับเป็ดเทพดำเนาะค่ะ เฮาผสมสองสายพันธุ์นะคะ อันพันธุ์แกลลอนนั่นหล่อนเอาเองนะคะ บ่รู้เป็นอีหยังเนาะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ โรคอะไร แต่เฮาบ่ฮู้จักนำเพิ่นเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยัง อันนี้เพื่อนเขานะคะ ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ เพื่อนเขาสิเปลี่ยนขนแล้วนะคะ ตาลายบ่ ยึกยักยึกยัก น้องน้อยอยู่ในเล้านั่นก็มีเด้อค่ะ นี่เป็นรุ่นพี่นะคะ โตแล้วนะคะ แต่โดนตัวเงินตัวทองนั่นกินไปนะคะ เหลือประมาณห้าตัวนะคะ อันนี้เป็นรุ่นพี่ขึ้นมาอีกใหม่นะคะ เพิ่นได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะค่ะ รุ่นนี้เนาะ รุ่นน้องนั้นได้ 3 อาทิตย์เด้อค่ะ ที่เฮาถ่ายอยู่วังกี้นี่นะคะ เบิ่งรุ่นในเล้าประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะค่ะ ที่ 2 อาทิตย์เนาะ นี่อาทิตย์กว่าๆ ที่ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ รุ่นน้อยเนาะค่ะ ให้เขาอยู่ทางในนี่เนาะ ออกไปรวมอยู่ข้างนอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่ไก่แม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ เพิ่นมักบ่ถืกกันกับเป็ดเด้อค่ะ คอกก็เริ่มเปียกแล้วนะคะ เฮาเริ่มสิเปลี่ยนไปหาแกบมาเปลี่ยนให้เพิ่น แต่ตอนนี้ฝนตกนะคะ ไปหาแกบแห้งบ่ได้เด้อค่ะ หน้าบ้านสิฮกเด้อค่ะ ช่วงหน้าฝนนะคะ ไม่น่าดูเลยนะคะ บางส่วนก็ลงน้ำเด้อค่ะ นี่ ใบไม้เฮายังบ่ได้กวาดนะคะ นี่เป็ดกาบชนิดจริงเด้อค่ะ เป็ดกาบชนิดจริงนะคะ อันนี้คือเพิ่นกลายพันธุ์เด้อค่ะ เบิ่งรูปร่างเพิ่นเด้อค่ะ ใส่กันเนาะ กับเป็ดกาบ ตัวเล็กๆ นะคะ เป็ดกาบจริง ตัวนี้ตัวโตนะคะ เบิ่งนะคะ <laughs> แต่ลักษณะคือกันเลยเนาะค่ะ คือกันกับเป็ดกาบเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้จะตัวโตกว่านะคะ ไซส์ใหญ่เนาะ เฮาอยากให้เพิ่นไปเทียบกันกับเป็ดกาบใกล้ๆ กันนะคะ อันนี้เราเก็บไข่เขามาทำการฟักเองนะคะ นี่เนาะ เป็ดกาบนี่เนาะ พ่อแม่ดั้งเดิมเพิ่นบ่เหลือแล้วนะคะ บ่อยู่แล้วเนาะ อันนี้เราก็มาฟักเองนะคะ <laughs> นี่นะคะ ที่ตัวจริงที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็ดกาบเนาะ อันนี้บ่รู้เพิ่นกลายพันธุ์มาแบบใดเนาะ อันนี้ก็อีกแม่หนึ่ง แม่กำลังกกไข่อยู่เด้อค่ะ นี่เนาะ กกไข่แล้วนะคะ ฟักไข่แล้วเนาะค่ะ ความหมายบ่แม่นไข่เด้อ ฟักไข่อยู่นะคะ เนี่ยเดินมาใกล้ๆ กัน สิคนละไซส์กันเลยเด้อค่ะ <laughs> รุ่น 1 เดือนของเฮาโตเท่ากับเป็ดกาบเลยเด้อค่ะ เบิ่ง 2 เดือนคือจำหน่ายได้นะคะ 60 วันเนาะ จำหน่ายได้นะคะ จำหน่ายแบบไทบ้านเพิ่นมาซื้อไปลาบได้เนาะค่ะ 2 เดือนนะคะ เฮาบ่มีคอกอนุบาลหลายคอกเนาะค่ะ เฮาจำเป็นต้องปล่อยน้องน้อยนี่ออกมาเนาะค่ะ นี่เนาะ ตามจริงบ่สมควรปล่อยเด้อค่ะ ต้องให้เขาอยู่ในเล้ากินให้อิ่มก่อนนะคะ กินหัวอาหารให้ได้ก่อนเนาะค่ะ แต่ถือว่าเฮาผิดพลาดไปกินหัวอาหารบ่ได้นะคะ รุ่นนี้เนาะ กินก็เป็นกระเดะแล้วนะคะ จะโครงสร้างไม่ใหญ่นะคะ นี่กินหัวอาหารได้ 3 อาทิตย์คือกันนะคะ อาทิตย์ที่ 4 ได้ปล่อยนะคะ ปล่อยเขาออกมาเนาะ ไปไหนมาก็วกวนมาหน้าบ้านนะคะ เฮาสิแวะแวบมาปิดคลิปนั่นเอง ยังไงขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปของไทบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ ถึงสิแต่ละคลิปมันมีหลายสิ่งหลายอย่างผสมผสานประสานกันไป ก็อย่าว่ากันนะคะเนาะ เฮ็ดแบบ <laughs> อย่าว่ากันนะคะ จั่งใดขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ฝนหยุดตกแล้วนะคะ แต่มีแดดออกแล้วเนาะ ฝนเซาตกแล้วเนาะค่ะ